รูปเดียวมือไม้อ่อน ณเดชน์เข้าหมวดแซ่บถอดเสื้อ ญาญ่าอุรัสยาอดใจไม่ไหวรีบคอมเมนต์ด่วน แฟนคลับแห่ซูมกันสนั่น นานๆออกมาปล่อยทีเด็ดอวดหุ่นแซ่บให้ชาวเน็ตได้กระชุ่มกระชวยสำหรับพระเอกหนุ่มมากความสามารถ ณเดชน์คูกิมิยะ เรียกว่าทำเอาไอจีลุกเป็นไฟ ยิ่งกว่าเพลิงไหม้อีกค่ะ เมื่อล่าสุดหนุ่มณเดชน์ได้โพสต์ภาพที่ทำเอาสาวๆกรี๊ดกร๊าดร้องเสียงหลงกันไปไม่ถูก ซึ่งเป็นภาพที่หนุ่มณเดชน์ถอดเสื้อ โชว์ความแซ่บทำหน้าเข้ม อวดขนตรงหน้าอกสุดเซ็กซี่ เพิ่มความเร่าร้อนด้วยแสงแดดที่ตกลงมากระทบร่างกาย โอยโอยโอยแซ่บซี้ดที่ใครเข้ามาเห็นก็ต้องซูดปากกันสนั่น ซึ่งงานนี้หวานใจอย่างสาวญาญ่าอุรัสยา ก็ไม่พลาดอดใจไม่ไหวรีบเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพว่า ว้าวว้าวว้าวพร้อมอีโมจิคอนรูปหัวใจ แหมแหมขนาดท่อนบนยังว้าวขนาดนี้ รอบหน้าขอจัดเต็มตัวนะจ๊ะหนุ่มณเดชน์